ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟรีโตแล้วทุกคนเหมือนไอกิจจะเพิ่งเข้าเซิร์ฟมานะครับก็วันนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแกล้งไอกิจกับเฟอร์ซี่ตองครับทุกคนแฟนของผมด้วยการที่ผมจะมาแปลงร่างเป็นตัวละครจาก Poppy Playtime กันนะครับทุกคนซึ่งทำไมผมตกมาอยู่ในหลุมวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอบินขึ้นไปก่อนแล้วกันนี่ เหมือนไอกิจจะอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนอยู่ตรงอารยธรรมแบบอารยธรรมมองโกแบบวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมบินไปไกลๆก่อนแล้วกันนะครับโอเคทุกคนบินไปถึงบ้านที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับทุกคนตอนนี้นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับนี่คือตัวที่ผมจะมาแปลงร่างนะครับก็คือ Pianosaurus นั่นเองครับทุกคนซึ่งแบบโมเดลมันตัวใหญ่มากเลยทุกคนดูดิโอ้โหแบบตัวโคตรจะใหญ่อะทุกคน Pianosaurus นะก็มีแบบเวอร์ชั่น อันนี้เดี๋ยวผมเอามาช่วยแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมเอามาแกล้งไอ้พวกนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ Pianosaurus ก็เป็นตัวละครที่แบบเป็นตัวประกอบนะครับจาก Poppy Playtime นะทุกคนก็น่าสงสารมากแต่ว่ารูปลักษณ์ของ Pianosaurus นี่คือแบบโคตรจะเท่ทุกคนแบบเป็นไดโนเสาร์นะทุกคนนะก็แบบเท่มากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวนี้จะมาแกล้งแล้วก็ช่วยนะครับกิจกับตองกันเลยแต่เหมือนกิจจะเข้ามาคนเดียวนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรทุกคนรอตองก่อนนะครับผมคำถามประจำคลิปนี้ทุกคนนะไม่เกี่ยวกับ Poppy Playtime นะครับแต่ว่าเกี่ยวกับ Dandy World นะทุกคนนะก็คือน้องๆอยากให้พี่แปลงร่างเป็นตัวไหนจาก Dandy World นะครับทุกคนแล้วก็พร้อมด้วยเหตุผลนะครับว่าอยากให้แปลงร่างเป็นตัวไหนเพราะอะไรนะครับทุกคนนะผมจะได้แบบเลือกแปลงร่างถูกได้ไงครับทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม let's go
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองอีกเช่นเคยนะก็
ทุกคนตองเปิดคลิปแล้วนะจ๊ะ
ตองเข้าเกมมาช้ากว่าไอ้กิจ
เอ๋
ว่าแต่เอ้ย
ไอ้ตอง
เฮ้ย
ไอ้
กิจ
กิจ
ตอง
อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะทุกคน
ได้ยินไหมเนี่ย
เอาไหนกิจวะ
เอ้ยนั่นกิจเหรอวะเอ้ยทำไมมัน
ไหนอะ
ขึ้น
ซูมไม่ได้
ข้างบนเหรอ
ขึ้นมาเร็วเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย
อ๋อนั่นไงทุกคนนั่นไงกิจนี่ไงใช่ไหม
เห็นแต่ว่าตรงเจออะไรม่วงๆนี้แกได้
โอ้โห ไอกิจมาอยู่อะไร
ไอ้
มารูทของในนี้
ตรงนี้วะเนี่ยของครบเลยเพราะว่ากิจเข้ามาก่อนนะครับ
ตรงนั้นเราเล่นไปแล้วเนี่ยของทั้งตัวเราก็คือจากตรงนั้นแหละแบบโคตรอิ่มโคตรเอมอ่ะแต่ว่ามันเราสำรวจ้เรายังสำรวจไม่หมดอ่ะตรงนั้นอ่ะ
โอ งั้นแกรอฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปฉันว่า
โอ้ยหมู่บ้านนี้มีของเต็มหมดเลยทุกคน
มันไม่
โอ้
เราจะช่วยก่อนแล้วกันเราช่วยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ของเราให้คัมภีร์เวทไหม
ค่อยมีอะไรจริงๆด้วยวะแกน่าจะขโมยไปหมดเลย มันจริงนะเนี่ย
เรา
คัมภีร์เวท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 
เนี่ยมาสำรวจปราสาทนี่ดิเรายังไม่สำรวจเลยแต่ว่าเรายังหาทางขึ้น
เราจะให้
เอ้ยมี
ตอน
ไม่ได้อ่ะ
ดาบ
เฮ้ยเจอกองเจอดาบอ่ะ
ฉันเห็น
ต้องหาทาง
เดี๋ยว
มีดาบ
ขึ้น
โยนคัมภีร์เวทให้แล้วกันนะครับ
มีทอง
ว่าแต่ตองจะใช้เป็นหรือเปล่าวะเนี่ย
ก็เอาแค่นี้พอเออนี่คืออะไรสีแดง มันไม่รู้คืออะไรแล้วเมื่อกี้แกขึ้นไปทางไหนวะเพื่อน
ฉันปีนภูเขาขึ้นมาก่อนหน้าแกตั้งไม่รู้กี่นาทีอ่ะแกเข้า
Magic Arrow นี่ทุกคน Magic Arrow
โอเค
ช้าไง
เราจะให้นะครับเราจะโยนให้นะครับ
โอเคโอเคฉัน
นี่ครับ
วนเวียนอยู่อะ
Magic Arrow มันคือพลังวิเศษ
มันคืออะไรอ่ะ ไหนลองใช้ดิ
ยังไงนะ
เออ
ธนู
เอ๊ะเสียงอะไรวะ
ธนูอะไรวะ
มันคือพลัง
ตองฉันได้ยิน
มันยิงได้อ่ะ
วิเศษตอง
เสียงอะไรไม่รู้มันเหมือนเสียงคำรามมาจากในปราสาทอ่ะ
ฉันเป็นคนใช้เองแหละอ๋อในปราสาทเหรอ
ใช่เหรอฉันได้ยินเหมือนมันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างบนเนี้ย
โอ้ยฉันไม่รู้อ่ะแต่ฉันเป็นคนยิงธนูขึ้นไปเมื่อกี้ฉันคิดว่าแกได้ยินเสียงธนูฉันอีก
เหมือนพวกนี้มันต้องปีนขึ้นปราสาทนะครับทุกคน
ใช่ ธนูแก ร้องร้องอันนั้นได้ด้วยเหรอ
โอ้โอ้ยเกียรติฉันไม่ได้
เราจะต่อทางให้นะครับ
ไม่ได้คราฟ
ยอด
pickaxe ขึ้นไป
ยอดพลธนูปีศาจอ่ะเอ๊ะเฮ้ยต้นไม้งอกอุ้ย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 ตกใจคุณนึกว่าถอยหลังตก
ฮะ ไอ้เกียรติรอฉันก่อนฉันกำลังขึ้นไป
ผาอุ้ยอะไรเนี่ยมันให้อะไรมาด้วยอ่ะ
เอ๊ผมให้หอมไปนะครับ
magic missile
แกได้อะไรอ่ะแกได้จากใครอ่ะไอ้กิจ
เฮ้ย เราได้สมุด มิดโว้วเอาเอาเอามันใช้ได้ทีเดียวนี่หว่า
คือแกได้จากใครวะเพื่อน
<laughs> ให้ทีเดียว
ไม่รู้เราอยู่ดีๆต้นไม้มันก็งอกอ่ะแล้วเราก็ยิงสมุดเวทที่มันให้ไปแล้วอ่ะ
จะโยนให้เยอะๆอ่ะโยนให้เยอะๆเลยอ่ะ
ได้กางเกงทองมา
อุ้ย โอ้โห64อันอะไรวะเนี่ย
อะ ทำไมแกได้อะแล้วฉันไม่ได้อะไอ้
เอามาช่วยนะครับ
ฉันไม่รู้อ่ะฉันสงสัยฉันเข้ามาในปราสาทแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะมันก็เลยให้ฉันมา
กิจ โอ้ยตรงนี้มีของเต็มเลยทำไมแกถึงไม่เอาไปวะ
เปิดไม่ได้โอ้เปิดได้แฮะ
ในนี้มีอะไรบ้าง
เพื่อน
เดี๋ยวผมจะเป็นเปียโนซอรัสละกัน
เอ่ยฉันไม่รู้โอ้โหของเต็ม
สลามบอล
นี่เปียโนซอรัสอยู่
เลยอ่ะ
obsidian เอา
ตรงนี้นะครับ
มีเพ
obsidian
แต่ว่าไม่มีเสียงเพลงกันดิทุกคนเปียโนซอรัส
ฉันได้ diamond ด้วยแหละฉันมีเพชรด้วย
จริงเหรอ
ไม่มีเสียงเพลง
คือแกมา
เดี๋ยวผมจะ
ใช่
ก่อนแล้วแกก็รูทไปก่อนใช่ป่ะ
ใส่ jukebox แทนละกันในเมื่อเปีย
ใช่
มี
โนซอรัส
ครับใคร
ดาบ
ไม่มีเสียงเพลง
ใครมาก่อนได้ก่อนครับข้างบนยังมีอีกเนี่ยตองข้างบน
รองเท้า โอ้ฉัน มีชุดทองเอ้ย
โอ้โอ้โอ้
กิดเมื่อกี้
มันเวทมนต์อะไรกันฉันกดผิดทำไมอ่ะ
เอ้ย ไอ้กิดแกไม่ตกใจเหรอวะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แกไม่เห็นตัวนี่เหรอวะเพื่อน
ฉันไม่เห็นฉันรูทของอยู่แต่นี่เสียงอะไรเนี่ยทำไมเสียงมันระฆังอะไรเนี่ย
ทำไมกิจไม่เห็นผม
นี่มันตัวสีเขียวเหมือน
ตัวไหนตอง
ว่าจะกิจไม่เห็น
แล้วใครมาเปิดเพลงเนี่ยเพลงปิดที
นี่ไงไอ้กิดอยู่ข้างหน้าแกเลยเนี่ย
ไหนเนี่ย
โอ้เพื่อนแกฉันว่าแกตายแน่เลย
แกผีหลอกแล้วแหละ
แกอาจจะเป็นผีแล้วแกมองไม่เห็นแต่ฉันมองเห็นนะ
ฉันว่าแกโดนผีหลอกแล้วแหละ
นี่มันคือเป็นไดโนเสาร์ที่มีรูปเปียโนอยู่ที่ตัว
เออไอ้กิจมองไม่เห็นเฉย
อุ้ยอะไรเนี่ยเพลงติดเรื่อยๆเลยมันผีหลอกหรือไงเนี่ยตองเนี่ย
มันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงที่ฉันยืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันยืนอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนนี่ออกไป
ฉันไม่เชื่อเอ้ยอะไรเนี่ยอุตส่าห์ทุบไปทิ้งแล้วเนี่ยฉันวางเองเหรอ
ออกไปดิวะไอตัวบ้านี่
หืมป้ายอะไรเนี่ยมันมีป้ายด้วยอะตองอยู่ๆป้ายมันก็โผล่อะ
ฉันมองไม่เห็นเพราะว่าไอตัวบ้านั้น
เราเห็นกันนะสอง <laughs> ตองไอ้ตองโดนผีหลอกฉันไม่อยู่แล้ว
อ๋อ ทำไม ทำไมอะเกียร์
<laughs> ฉันไม่อยู่แล้ว
ว่าไอ้กิจไม่เห็นเฉย
ไอเกียร์มันเป็นไปได้ยังไงฉันไปด้วยฉันไปด้วยเอ้ย
มันเลือกแกมันผีหลอกแล้ว
มันตีฉัน มันตีฉันไอ้เกียร์ฉันไปด้วยเกียร์มันตามมา
ฉันไม่รู้ฉันจะไม่สู้กับ
ไปทางไหนไปทางไหนไม่ฉันจะไปทางหลังปราสาทไปทางนี้ทางนี้มีของไหม
ฉันจะไม่สู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นหรอกนะโอ้ emerald เต็มเลย
โอ้มี emerald มี emerald มีทอง
ฉันว่าต้องไปที่อื่นแล้วตองเราว่าอยู่ตรงนี้ผีหลอกแล้ว
มัน มันเหมือนมันจะเขมือบฉันอะไอ้กิจโอ้ยฉันกระโดดลงมาตกเลย
โอ้แก
อย่านะอย่าตามมานะ
อะไรของแกเนี่ยแก
กิจมันกระโดดลงมาแล้ว อยู่ข้างหน้าแก
ฉันไม่เห็นอะไรเลยฉันไม่เห็นอะไรเลยแก
อยู่ข้างหน้าแกไอ้กิด
<laughs>
เห็นผีแล้วฉันไปแล้ว
ตองอย่างงานทุกคนคือตองเห็นอยู่คนเดียว
แก แก กิดระวังลาวาข้างหน้านะ
เดี๋ยวผมมีอะไรจะแกล้งใหม่ด้วยไอ้ตรง
โอ้ ลงมาเรื่อยๆนะตรงนี้เรา
เดี๋ยวผมจะ
ลาวา
ฉันผ่านตรงนี้มาก่อนอ่ะฉันว่าฉันเจอทางลงที่ปลอดภัยอ่ะนี่ไง
พิมพ์คำว่าอะไรดีอะ พิมพ์คำว่า
ฉันว่าเราไปทางนู้น
ทางน้ำ
ไอกิจ
กันเถอะเราไปทางบ้านสีม่วงตรงนู้นเถอะเพื่อน
ไอกิจต้องตายไอกิจต้องตายทุกคนนะเราพิมพ์ว่าไอกิจต้องตายนะครับ
ใช่ เราต้องหา แบบสถานที่เรื่อยๆลองไปทุ่งหญ้าบาเล่ตรงนู้นไหม
โอ้ฉันว่าถ้าไปตรงมาทางขวามันน่าจะมีหมู่บ้านหรือเปล่า
อุ้ยนั่นไงข้างบนมันมีเหมือนปราสาทอีกแล้วอ่ะเราไปตรงนั้นไหม
จริงเหรอทำไมแกเห็นวะ
อืม ฉันเห็นว่าฉัน
ฉันยังอยู่ไกลเกินไปอ่ะฉันว่า
อ้า อ้าไอ้กิจต้องตายอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้มันพุ่งมามันพุ่งมาไอ้อะไรอ่ะ
ไหน อะไรวะเกียรติทำไมแกเห็น
ฉันโดนผีหลอกอยู่ๆมันก็มีอะไรไอ้กิจต้องตายมันโผล่มาฉันโดนผีหลอกแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น สวยแล้วเพื่อน
โอ้เราไม่น่าเข้าไปในปราสาทเลยมันมีผีปะเนี่ย
ฉันว่าน่าจะมีผีหลอกอยู่แน่เลย
บ้าไปแล้ว
ฉัน
นี่ทุกคนเราพิมพ์ว่าตอนน่าเป็นเพื่อนกับไดโนเสาร์
เราต้องรีบไปจากที่นี่กันเถอะ
แล้วมันบอกว่าฉันต้องตายมันไม่เห็นขู่แกเลยว่าแกจะต้องตายอ่ะ
โอ๊ยนี่อะไรนี่มันบอกว่าตองต้องเป็นเพื่อนกับไดโนเสาร์ฉันไม่เป็นฉันไม่อยากเป็นเพื่อน
<laughs>
<laughs>
ไดโนเสาร์ไอ้บ้า
ฉันไม่เห็นไดโนเสาร์สักตัวเลยโอ้โหฉันเห็นแต่ตอง
ไม่ มันเป็นป้ายมาเพื่อนมันเป็นอักษรลอย
โอ้โอ้อย่าเข้ามาไอตัวหนังสือ
กินแล้วขึ้นไปในบนปราสาทข้างหน้าเผื่อที่มันจะลบล้างคำสาปเออมันคือคำสาปเหรอวะ
ไอตัว ใช่ ฉัน ใช่แกไม่น่าไปมั่วซั่วเลยอะตองไปเปิดหีบมั่วซั่วไง
อืมแกก็เปิดมั่วซั่วเหมือนกันนั่นแหละเพื่อน
<laughs>
ไอ้กิดขึ้นมาเร็ว
เออฉันกำลังหาทางขึ้นอยู่นะตอง
นี่ไงฉันขึ้นมาถึงแล้วแต่ว่าทางเข้าอยู่ไหน
ฉันก็ขึ้นมาถึงแล้วอะ
เฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยมันบอกว่า I hate Nick Oh my god <laughs> แกเห็นนี่ไหมเพื่อน
อะไรนะ ไอเฮดนิกฮะนิกอะไรวะ
อ๋อเพื่อนนี่มันคืออะไรวะเนี่ย
อะไรนะ พุทธศาสนิกชนเหรอ
ไหนทางเข้าอะ
โอ้ยทุกคน
ไอเฮดพุทธศาสนิกชนน่ะ
ผมเกือบหลุดไปทุกคนผมเกือบหลุดไป
ว้าวมันไม่ใช่
เดี๋ยวผมต้อง
ไหนทางเข้าอยู่ไหนวะ
แปลงร่างเป็นโนซอรัสแล้วครับทุกคน
แล้วนี่ไงประตูตรงนี้อ่ะมันเข้าได้ไหมเนี่ย
นี่เป็นร่างดีร่างดี
เอา
ประตู
นี่ร่างดีนะครับ
นี่ไงประตู
ไปรู้เลย
ไว้ฉันทิ้งสมุดอะไรไป
แกรู้ได้ไงวะเนี่ยเออว่ะจริงด้วยกิจ
<laughs> มันตอบไม่เห็นวะ
ฉันมามั่วๆที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ย
ตอบไม่เห็นผมวะ เว้ยทุกคนแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ไม่มีอะไรเลยเพื่อนฉันว่าเราเสียเวลามากเออ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่คือปุ่มอะ
ฉันโดนตองฉันโดนผีจัดการแล้วตองช่วยหน่อย
นี่ นี่คือปุ่มอะไรวะกิจฉันกดฉันกดแล้วมันบ้านมันสั่นอะ
นี่เราเป็นอีกตัวนึงแล้วกันทุกคนเป็นอีกร่างนึงนะครับ
เปิดกับดักโบราณปะเนี่ย
นี่เป็นอี
ฉัน
ทำไมมัน
กร่างนึงเป็นร่างที่แบบน่ากลัวหน่อยนะร่างเนี้
รู้สึกว่าบ้านมันสั่น
โอ้โหแกไป
ยมันจะมีเลือดนะ
ฉันว่าเราออกจากที่นี่กันเถอะ
เลือดตรงหน้านะครับ
แกกดทีฉันแบบ
โอ๊ยกิจอย่าออกมาเลย
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันมีตัวไดโนเสาร์อยู่ข้างหน้ามัน เป็นไดโนเสาร์เปียโนอะเปียโนไดเป็นเปียโน
โอ้ย ฉันเห็นแล้ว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 
เปียโนซอรัสเฮ้ย
โอ้ยมัน
ได้ยินเสียงไหม
เล่นเพลงอีกแล้วอ่ะ
แกทิ้งดาบทำไมอะ
ฉันกดผิดฉันตกใจ
เอา แกเอาไป
เฮ้ยแกว่ามันจะทำอะไรเราวะโอ้โหดูท่าวิ่งมันดิ
โอ้ my god แกเห็นมันแล้วเหรอวะเพื่อน
เออ เออเห็นมันแล้วโอ้ยมันโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยกินมันมีเลือดที่ปากเหรอกินมันมีเลือดที่ปาก
โอ้ยทำไมเสียงมันดังอย่างนี้เนี่ยโอ้โหโอ้โห
กิดแกต้องเอาดาบเฮ้ยมันแดนมันเต้น
โอ้โอ้เพลงโอ้โหเพลงร็อกโอ้โห
มันเต้นว่ะไอ้กิด
ลองดูมันโยกหัว
ฉันเห็นแล้ว
<chuckles> โอ้โห
ทำไมมันเต้น
อย่างมันอะ
ศิลปินมันเป็นศิลปิน
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเปียโนเบาเสียงเบาเสียงนก
กิดแต่ปากมันมีเลือดนะกิดจะไปอยู่กับใกล้ๆมันเลย
กู โอ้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 โหมันเปิดเพลงดังแบบดินกระเทือนอะ
โอ้โห แผ่นดินไหวเลยโอ้
อะไรเนี่ย
มันอะไรมันมีอะไรด้วยอะเมื่อกี้
โอ้ยฉันหูจะแตกอะเปียโนใจเย็น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแผ่นดินเฮ้ยมันเขียนป้าย
มันอยู่เปียโนใช่ไหมไอ้นี่คือมันคือ Pianosaurus ใน Poppy Playtime ปะ
ใช่ไงเพื่อนแต่มันมีเลือดที่ปากอะแกเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้ ไหนอะโอ้เออว่ะนิด
นี่ไง
นิดนึงโอ้ไม่เป็นไรนะ
มันแดงหรือว่ามันไม่ได้แปรงฟันมาเพื่อนมันน่าจะเคี้ยวหมากมา
อาจจะ ไม่ มันอาจจะทาลิปก็ได้ตองมันอาจจะเป็น LGBTQ อ่ะ
เออเออ LGBT เพื่อน
เออเออ
เดี๋ยวมันให้แผ่นหิว หิวก็ไปหาอะไรกินดิ
<chuckles>
มันมาบอกเราอีกแล้ว
มันเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรอะตองมันเล็งมันมองตองอะ
เออ เออโอ้
มันมอง
โอ้ my god มันน่าจะกินฉันแล้วเพราะมันหิวอะไอ้กิน
ทำไมอะมันกัดแกเหร
ไอ้กินมัน
<laughs> ยังไม่
อ
จะกิน
ทำอะไรเลยทุกคน
ไม่มันพุ่งมาเมื่อกี้
ผมแค่ยืนเฉยๆอ่ะโอ้
เอ้ยมัน
ว่าแต่นั่น
โอ๊ยกิน
นี่มี
อะไรอ่ะ
ข้างหลังมีพระเจ้ามี
พระเจ้า
ฮะ
เทวดา
เทวดา
อะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
อะไรวุ่น
เทวดาแล้วก็มีเทวดาด้วย
ฮะ
What the fuck
เฮ้ย
เทวดามาจากไหนวะ
เฮ้ยสนใจ
Jesus Christ
ไดโนเสาร์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ยังไง
โอ้ ฮาเลลูยาพระเยซูชัดๆนี่
เฮ้ยฉันอยากขึ้นไปฉันอยากขึ้นไปหาเขาอะ
นี่มันเป็นอัครทูตสวรรค์ด้วยก็คือไอ้
นี่เขามาได้ไงวะเนี่ย
ไดโนเสาร์นี้มัน ไอ้ไดโนเสาร์นี้มันเป็นตัวชั่วร้ายอ่ะอัครทูตสวรรค์มาเพื่อที่จะจัดการมันอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าวิ่งมาไอ้ไดโน
โอ้ฉัน โอ้ยไฟด้วย
เฮ้ยไม่อัครทูตสวรรค์อย่าทำทูตสวรรค์ทูตสวรรค์จัดการอะไรสักอย่างดิ
ไฟฆ่าแพะ โอ้โอ
โอ้
้
โอ้มันไม่คิดจะทำเลยเลยวะเนี่ย
ไดโนเสาร์ไอ Pianosaurus แกจะทำอะไรพระเจ้าของฉันน่ะ
โอ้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 ใจเย็นเปียโน
ฮะ เฮ้ยมันถุยน้ำลายใส่พระเจ้าเหรอ
โอ้มันโคตรหยามพระเจ้าอ่ะแล้วพระเจ้ามันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ช่วยจะไปใส่ ช่วย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ้ยอย่าลบหลู่ศาสนาไอ้ไดโนเสาร์
เออ ฉันจะเป็นคนฆ่าพระเจ้ากับมือฉันเอง
มีศาสนา เอทิตอุ้ยอุ้ยมันยิงมันถุยน้ำลายใส่ตองแล้วมั้ง
เออ มันทำทำไมอ่ะ
เออทำเพื่ออะไรอ่ะ
อย่าไปยุ่งนะ
เพราะว่าฉันไม่สนใจพวกนาย
แอบอยู่หลังมันไม่เห็นโอ๊ยทำไมพระเจ้ามีสององค์ไอ้กิจ
อ้าวพระเจ้าแยกร่างอะไรเนี่ย
โอ้
นี่มันแยกร่างเหรอ
หรือว่านี่เป็นเราตายแล้วเหรอวะเพื่อนแล้วเราขึ้นสวรรค์มาเจอไดโนอ้า
โอ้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 ตอง
กิจฉันจะช่วย
<laughs>
อาฉันโดนพิษฉันโดนพิษ
แก
ตองมันจัดการฉันโอ้
เออแต่อ้วกไงแต่อ้วกใส่
<laughs> กิจฉันช่วยแกเองเพื่อน
อาอาฉันจะตายแล้วตองฉันจะตายแล้ว
ฉันช่วยแกเองเพื่อน
แกจะช่วยฉันยังไงเนี่ย
เพื่อนฉันช่วยแกเอง <laughs>
เอ้ยแกตลบหลังฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ทำอะไรแกเลยฉันช่วยแกเนี่ยฉันช่วยเอาไฟล้างพิษไงเพื่อน
โอ้โอ้โอ้
ทุกคนมันสามารถพ่นแบบ
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้มัน
พ่นพิษ
เพื่อน
บ้าอะไรมัน
ได้
อ่ะฉันติดไฟ
คลั่งเลย
ผมเจอพลังพ่นพิษนะครับ
อ่ะเอาไฟล้างพิษอ่ะ เพื่อนฉันมีอาหาร
โอ้ยโอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
โอ้ยอย่าทำฉันอะทำไมฉันตายเลยอะกิด
<laughs> โดนพิษ โอ้ยมันพ่นพิษแรงมากฉันหนีแล้วฉันหนีแล้วอ้า
โอ้แกไม่ตายแต่ฉันตาย
ไม่ไม่ไม่ทิ้งดาบ ทิ้งดาบอีกแล้วทำไมฉันต้องกดทิ้งดาบตลอดเลยวะเนี่ย
แกโคตรจะ
โอ้ยโอ้ย
โอเคก็จะกระจอกไง
มือพันเลยวะเพื่อน
ไอ้ฉันกด W แล้วอ้า
ฉันกลับมาอยู่ ที่ไอ้สีม่วงม่วง
อ้า ตองฉันจะตายแล้วอ่ะ
<laughs> สามล่าไอ้กิจ
ฉันจะกลับไปช่วยแกเองเพื่อน
จะสามล่าไอ้กิจนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังไล่ฉันอยู่เลยมันเหมือนทีเล็กที่กำลังไล่ล่าเหยื่อ
ฉันกำลังรีบไปช่วยแกอยู่
อ้าอ้าไม่ไม่ต้องฉันจะตายแล้ว
แกฉันจะถึงแล้ว
ฉันตายแล้วเออ
โอ้โอ้ my god ฉันกลับมาหาแกแล้ว
และคูณเหรอ และคูณไม่สนและคูณเว้ย
เฮ้ยฉันมาเกิดที่ไหนเนี่ยโอ้
ฆ่าหมด
ก็ที่สี
ถุยน้ำลายด้วยทุกคนโอ้โหโคตรจะปั่นนะทุกคนสามารถ
ปราสาทอ๋อที่สีม่วง ตอง
นี่ไงแกเดินตรงมาแล้วมันจะถึงโอ้ยฉันเห็นอ๋อแกเดินตรงมาตอนนี้ฉันเดินอ้อมว่ะแกแค่เดิน
ถุย น้ำลาย
จากสีม่วงแล้วแกก็เดินมาไม่ใช่ทางปราสาทนะเพื่อน
ทางปราสาทเหรอตรงไหนวะฉันอยู่ที่สีม่วงเนี่ยฉันอยู่กับ
เดี๋ยว แกอยู่สีม่วงแล้วแกเห็นปราสาทอยู่ซ้ายมือใช่ไหมแต่แกอย่าไปซ้ายแกตรงมาเลย นี่แกเห็นฉันไหม
เสียงอะไร
นี่ไงแกฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรล่ะ
ฉันได้ยินเสียง
ทุกคนผมเห็นชื่อตอง
ฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะฟืบฟืบอ่ะ
มันมาหาฉันแล้วไอ้เกด มันกินแกะ
แกอยู่ไหนเนี่ยฉันหาแกไม่เจออะ
ทุกคนมันมีหิ่งห้อย
อย่ามองตรงมาดิว่าเพื่อนฉันจะตายแล้วเนี่ยไอ้เกด
หิ่งห้อยพลังแห่งหิ่งห้อยทุกคน
โอ้ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแกกำลัง
เกดฉันจะตาย เออ
ฉันมี
ตกอีก
crossbow อยู่ฉันมีหน้าไม้แต่ฉันไม่มีลูกธนูอะไรวะเนี่ย
โอ้มันช่างไร้ประโยชน์เหลือเกินเพื่อน
เอาแล้วฉันจะไม่สู้กับไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มาฉันแล้วตองมันไม่มาฉัน
หยุด นี่
ว่า
หยุดอย่าทำเพื่อนฉันฉันจะทำเพื่อนฉันเอง
ไม่โอ้ฉันโดนฝังดิน
ทุกคนเถาวัน
แกอย่า
ฉัน
ล็อกเถาวัน
ทำเพื่อน
โดนฝัง
ล็อก
ฉัน
ดิน
ฉันช่วยแกเองกิดฉันช่วยแกเอง
นี่ แกช่วยฉันหรือแกตีฉัน
<laughs>
ฉันช่วยแกเองฉันช่วยแกหลุดออกจากตรงนี้แกเพื่อน
วะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยฉันจะตายแล้ว
อย่าทำเพื่อนฉัน
ทุกคนเราจะขังตองอีกคนนึงเราจะล็อกตอง
ฉันเหลือครึ่งหลอดอ่ะ
แกเอาอ้อย
ไม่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 ถึงเวลาฉันช่วยแกคืนแล้ว
กิดเอาไปกินกิดเอานี่ไปกิน
โอ้ยฉันโดนล็อกฉันโดนล็อกไอ้ตอง
ฉันก็โดนอ๋อนี่ไงฉัน
ถุย น้ำลายใส่
ไม่ไม่
หลุดแล้วกิดแกก็ขุดออกดิว่าเพื่อน
ใช่เหรออุ้ยจริงด้วยตองโอ้โหแกนี่อัจฉริยะจริงจ้าฉันจะฟันมันไอ้ไดโนเสาร์ชั่ว
เออ กิดมันขังฉันอีกแล้ว
ไม่โอ้โหมันขังฉันอีกแล้ว
เราช่างโชคร้ายสุดเหลือเกินเพื่อน
เออช่างโชคร้าย
ทำไมมันขุดออกไม่ได้
โอ้รอบนี้เราไม่ได้อยู่บนนั้นแล้วอ่ะ
โอ้ my god นี่เอาไป
ไว้มันยิงพิษไม่โดนเลยเนาะ
แกเลือดจะหมดยังแกเอาอาหารไปกิน
เหมือนพิษนี่มันจะไม่โดนมากกว่าทุกคนผมสามารถยิงพิษที่โดนได้นะครับ
เออฉันแอบฉันใช้ step จุกพุ่มอ่ะ ฉันอยู่ในพุ่มครีเทเชียสอ่ะ
เออแกเออแกเอา
นี่คือพิษที่โดน
โอ้ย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 
อาหาร
step จุกพุ่มเลย
<laughs> พิษที่โดนก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ยมันวิ่งหนีวิ่งหนีทำไมวะเห็นฉันไม่ดาบอะดิเออ
โอ้โอ้ไอเปียโนซอรัส
มันทำฉันอีกแล้วมันขังฉันทำไมเนี่ยไอ้เจ้าเปียโน
เออทำไมมันวุ่นวายจังวะมันไม่กินแกะวะ
ฉันออกไม่ได้อะไอ้กีดนี่ไงหลุดแล้ว
เดี๋ยวฉันช่วยเองนะเฟอร์ซี่
นั่นแกฆ่าตัวอะไรอะ
ฉันฆ่าแกะไปอ่ะ
แกจะทำฉันเหรอฉันดาบติดไฟนะแกจะลองไหมล่ะเพื่อน
โอ้ <laughs> โอ้ไปลองดีกว่า
เดี๋ยวนี่มันโค
ฉันมี ลองป้อนอาหารไหมฉันมีมันฝรั่งอ่ะ
<laughs> ป้อน
Pianosaurus มันกินมันฝรั่งหรือเปล่า
ป้อนอาหารเฉย
มันน่าจะกินไก่นะฉันเอาเนื้อไก่ให้ดีกว่าไก่ย่างห้าดาวกินไหมครับนี่ไง
กินไหม
What the fuck ไก่ย่างห้าดา
ไก่ย่างเลย
<chuckles> ไก่ย่างงาดาวกินไหมครับ
ว
นี่ไงครับเอาไป
กินไหมกิน
มันทำอะไรอ่ะ
นี่
มันยักคอมันเต้นมันดีใจเหรอ
มัน ชักกระตุกอีกแล้วเออสงสัยมันดีใจมันได้กินไก่
มันดีใจเออแต่มันฟันแดงอ่ะ
เออ
เอออะฮะ
อะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ย
เราไม่ปลอดภัยแล้วเพื่อนเราไปกันเถอะ
เออจะไปไหน
ฉันว่าเรามุ่งหน้าสู่หมู่บ้านอื่นเราต้องรีบย้ายหมู่บ้านไอ้กิจมาเร็ว
ฉันว่าฉันไปดีกว่า
ฉันจะเป็นคนนำทางแกเอง
ฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วที่นี่มันมีเจ้า
โอเคทุกคนนั้นสำหรับคลิปนี้ผม
เป็นคน
ถิ่น
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยผมนะสำหรับเป็นโนซานะทุกคนเดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรอีกนะ
นำทางตัวเองเพื่อน เราต้องรีบออกไปจากหมู่บ้านหลังนี้
ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจะมีเจ้าถิ่นอยู่ตรงนี้อ่ะ
ครับก็ คอมเมนต์กันมาได้ทุกคนนะระหว่าง Nightmare Critter กับ
โอ้ ตรงนี้มีแรคคูนแล้วก็มีอีกานิก้า
อะไรนะ Dandy World นะครับอยากให้ผมไปร่างจากซีรีส์ไหนก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายอะไรนะ
ฮะ อ่ะ
<chuckles>
เมื่อกี้ตอนเพื่อนนะ
โอ๊ย